ไอพี่น้องบ้านโพนคาย ป๊าด งามแท้วะเนาะ เอาดอกเหล้าติ แม่นดอกเหล้าบ่พี่น้อง ปะโถ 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 คือเฮ็ดดีแท้วะ พุ้นนะ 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 เพิ่นจัดบุญข้าวจี่ 25 26 เนรมิตให้เป็นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ทันทีเลย หมู่ 6 บ้านโพนคาย พุ้นนะ จักหน่อย จักหน่อย อันนี้ก็สิปิ้งข้าวจี่เด้นะ แต่ละฮ้าน แต่ละฮ้านนี่ก็สิปิ้งข้าวจี่แจก มาเด้อ มากินข้าวฟรี ข้าวจี่ฟรีพี่น้อง มีน้ำส้างพร้อม น้ำส้างโบราณ แต่ก่อนเฮาก็ใส่น้ำส้างนี่ก็เนาะ นี่นะ น้ำส้าง หาพี่น้อง หมู่ 5 ป๊าด คืองามแท้วะ ป๊าด โต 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 หมู่ 5 นาอ้อ สวยงามพระราม 8 ป๊าด คือเฮ็ดงามแท้ คืองามแท้ เฮ็ดงามแท้ ปิ้งแล้วไปข้าวจี่นะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า หมู่ 5 นาอ้อจ้า
10 โมงเป็นต้นไปนะคะ
10 โมงที่เริ่มกินนะ มาเด้อพี่น้อง มากินปิ้งข้าวจี่ 10 โมงเด้อครับ
แม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่พูดเองแม่ผู้ใหญ่หนุ่มนะจ๊ะ
โอ้ นี่เหรอครับ ติบข้าวบักใหญ่ครับผมพี่น้อง มานะครับผม ปิ้งข้าวจี่ติบบักใหญ่ แม่ผู้ใหญ่มาปิ้งเองครับ
พรุ่งนี้มาเลยค่ะ ตอนเช้า 4 โมงมาเลย
4 โมงเช้ากินฟรี
ค่ะ มีข้าวแดกงา งาเกียง มีน้ำอ้อย มีงาเกียงค่ะ
เออ ข้าวแดกงาก็มีพร้อม
มีค่ะ มื้อ
ข้าวจี่ก็มีพร้อม
ค่ะ แจกฟรี
แจกฟรี แดกฟรี <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ครับผม งามจังเนาะ ผู้นั้นเล่าโบราณ ที่บ้านอะไรครับผม
บ้านท่ามะนาว
ท่ามะนาวครับผม
ช่วยอรัญญา
โอ้ ผู้ช่วยอรัญญา ปีกายนี้ก็เจอกันครับ <laughs> แม่นนามสกุลเดียวกับนายกบ่ฮึ
เป็นพี่สะใภ้นายก
ศรียาคำเนาะครับเนาะ ค่ะ ครับผม <laughs> แต่ละหมู่บ้านก็เตรียมความพร้อมแล้ว เพิ่นเริ่มปิดไฟแล้วยัง โอ้ เนี่ยดอกฝ้ายพี่น้อง ดอกฝ้ายนะ ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายครับผม ดอกฝ้าย ผู้นั้นสวยงามพระราม 8 หมู่ 2 บ้านอะไรครับนี่นะ
หมู่ 2 บ้านนาอ้อ
ว้าย มาพ้อนายก พี่น้องมาพ้อนายกครับผม สวัสดีครับ เชิญคนมาเที่ยวบุญนาอ้อ บุญข้าวจี่นะครับนายก
อันหนูได้อยู่ข้างเคียงนะคะ มาเที่ยวบุญนาอ้อเด้อค่ะเด้อ ปีนี้นะ วันที่ 25 ก็คือมื้ออื่นนี่นะคะ อันเทินสิมีการเล่าประวัติศาสตร์บ้านนาอ้อค่ะ เกี่ยวกับอันบ้านนาอ้อสู้รบกับไอ้
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนะคะ แล้ววันนี้ก็สู้รบกัน แล้วก็คนสุดท้ายก็นาอ้อชนะ ก็สิมีการจุดเทียนไฟ แล้วก็มีการแสดงค่ะ เว้าหลายบ่ได้ เดี๋ยวสิบ่มาเบิ่งค่ะ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง วีรกรรมบ้านนาอ้อครับผม อันนี้ประกาศจากนายกโดยตรง นายกอยู่หมู่ 2 ติครับ
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งหมู่ 2 จักหน่อยเนาะครับเนาะ ด เห็นยังก็คำนะ
ออมตุน
ออมตุนครับ ออมตุน
ครับ
เคยเห็นบ่พี่น้อง ออมตุน เป็นซะซี่ที่ตุนนะ
ครับ
วันนี้มากินสัตว์ป่าพี่น้อง
กับนกไก่นา
โอ้ แน่นอนใช่ไหม
อย่าว่านกไก่นานี่
อันนี้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวนี้นะ
กำลังตำเครื่องครับ
ตำเครื่องครับผม
ใส่อ่อมนี่แหละครับ
มาเด้อพี่น้อง กินอ่อมตุนพี่น้อง นะ เบิ่งสัดๆ พี่น้อง เบิ่งสัดๆเด็ดเลย
สมุนไพร
มันกัดยางติผู้ใหญ่
เออ มันกัดยางครับ มันจะทำลายเนี่ย
จัดการมันเลย มันจัดยาง <laughs> เออ อยู่ดีๆ บ่มักอะ มันกัดต้นยาง วันนี้ก็เลยต้องอ่อมมันเลยครับผม
ผมใดตัวใด ผมที่ฟักให้มันเล็กๆ มันกัดยางผมตายแล้ว
ต้นยางต้นละเกือบ 100 เนาะ
เออ
เพิ่นรู้จักดีจัง
วันนี้จัดการอ่อมเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เคียงครับ เป็นตาแซ่บใช่ปะ
นำกันเด้อครับ
นก นะครับ นก มาเด้อ มากินอ่อมตุนนำกันนะครับเด้อ
สมุนไพร
หนึ่งพี่น้อง หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งนาอ้อ ป๊าด สวยงามจังว่าหมู่หนึ่งนะ ว่านางแบบกับผู้งามจากนางแบบนะ <laughs> สุดยอดครับผม